You're listening to Doctor Supawat's channel. The education technologies worth spreading.
สวัสดีครับผู้ฟังครับผม Social Distancing นะครับใน episode ที่ ห้า นะครับ เมื่อฉันต้อง work from home นะฮะอีหยังวะนะครับผม คือหลายๆคนนี่คือเป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีการทำงานจากที่บ้านนะครับ แล้วก็ประสบการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจากการทำงานที่บ้านเนี่ยนะครับ หลายๆองค์กรหลายๆสำนักงานก็เป็นการออนไลน์ประชุมกันทั้งวันนะฮะตั้งแต่เช้า แปดโมงจนถึงเย็นหรือบางทีต้องมีการตื่นมานะฮะต้องมีแอปพลิเคชันนะฮะหรือว่าการกรอกข้อความข้อมูลนะฮะลงเวลาเข้างานตอนเช้านะครับผมแล้วก็ตอนเย็นก็ลงเวลาเลิกงานด้วยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นหลักการคล้ายๆกันกับที่ episode ที่สี่ที่เราคุยกันไปว่าเด็กๆนักเรียนอยู่บ้านเนี่ยนะครับต้องแต่งตัวขึ้นมาตอนเช้าก็เหมือนมันเข้าเรียนปกติเนี่ยนะครับอันนี้คล้ายๆกันนะผู้ใหญ่ก็เหมือนกันอยู่บ้านเนี่ยตื่นมาก็สมมติว่าแต่งตัวเลยฮะใส่เสื้อเชิ้ตใส่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็คือเราทำงานนะฮะเช้ามาถึงทำงานแล้วลุกจากเตียงนอนอาบน้ำเสร็จมาก็คือถึงที่ทำงานแล้วครับผมนะฮะท่านสังเกตว่าท่านมีเวลาเหลือเฟือเยอะขึ้นมากๆจากการที่เรามีการ work from home นะฮะทีนี้สิ่งที่อยากจะพูดคุยกันคือว่าจากสมัยก่อนนะครับที่ทุกคนไปทำงานที่ทำงานสำนักงานเนี่ยมีโต๊ะนั่งประจำเช้ามามีการพูดคุยกันกับเพื่อนเจอกันทักทายกันดื่มกาแฟกันนะฮะมีการทักทายทุกวันเห็นหน้าเห็นตากันเนี่ยนะครับหลายๆบริษัทก็มีการปรับเปลี่ยนมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะก็คือทำเป็น Mobile Office นะครับหมายความว่าพนักงานบุคลากรแต่ละคนไม่มีที่นั่งประจำของตนเองนะฮะคือนั่งตรงไหนก็ได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในขั้นนั้นก็คือว่าการเจอกันมันก็จะเจอกันน้อยลงนะครับเพราะว่าเราเข้ามาแล้วเรานั่งตรงไหนก็ได้ครับผมเพื่อนก็ไม่รู้ว่าวันนี้เรามาหรือเปล่านะครับเรานั่งตรงไหนอย่างนี้นะครับก็จะใช้เครื่องมือเทคโนโลยีมาช่วยเรื่องของการสื่อสารกันมากขึ้นนะครับแต่การเจอหน้ากันเนี่ยมันก็จะลดลงนะครับแต่พอมาวันนี้นะฮะที่เป็นการ work from home แบบเต็มรูปแบบนี้นะครับเป็น social distancing เนี่ยนะครับก็คือเราไม่เห็นหน้าเห็นตากันเลยนะฮะไม่เห็นหน้าเจ้านายไม่เห็นหน้าเพื่อนร่วมงานไม่เห็นหน้าลูกน้องนะครับทุกคนเป็นยังไงบ้างต่างๆนี่นะครับแล้วงานก็จะเยอะไปหมดนะฮะว่าไหนจะติดต่อลูกค้านะครับไหนจะเตรียมเอกสารเตรียมงานเตรียมประชุมนะฮะหรือบางทีต้องไลฟ์เนี่ยก็ต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่มากมายเลยอุปกรณ์อุปกรณ์ที่บ้านอีกนะฮะอันนี้ก็บางคนนั่งจนลืมนู่นลืมนี่ไปหลายอย่างนะครับวันนี้ก็อาจจะมีเรื่องของการพูดคุยกันว่าแนวทางครับว่าเมื่อฉันต้อง work from home เนี่ยนะฮะเรามีวิธียังไงที่จะ work from home ให้มีความสุขนะครับมีดูการดูแลสุขภาพดูแลห่วงใยเพื่อนในยามนี้ด้วยกันนะครับผม สิ่งแรกเลยนะฮะสมมติว่าเราทำงานขึ้นมาเราตื่นมาวันนึงเนี่ยวันนี้เอ๊ะวันนี้คิดถึงเพื่อนคนนี้จังเลยนะฮะเป็นยังไงบ้างไม่รู้เนี่ยก็แอบแวบโทรศัพท์ไปคุยก็ได้นะครับส่งข้อความนะฮะทางไลน์ทางอะไรต่างๆก็ได้นะครับหรือว่าไปคุยแบบเม้าท์มอยเรื่องต่างๆนะตามประสาเหมือนกับเราเจอกันที่ทำงานแล้วก็พูดคุยกันถามสารทุกข์สุขดิบที่ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องงานก็ได้ไงนะครับก็ยังให้ทำอย่างนั้นได้อยู่นะฮะก็คือคิดถึงใครก็โทรหาคุยกันนะครับแชทหากันส่งสติ๊กเกอร์หากันอย่างนี้นะครับได้เลยนะฮะ การนั่งทำงานอยู่ที่บ้านนานๆเนี่ยก็ควรจะมีการขยับนะฮะลุกขึ้นมา ยืนขยับร่างกายซึ่งจริงๆตอนอยู่ที่ทำงานก็ควรทำนะครับไม่ใช่แค่อยู่บ้านก็ควรทำคือที่บอกว่าโรคเป็นออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมฮะคือนั่งนานเกินไปอะไรเงี้ยนะการมีการปวดเมื่อยคอปวดเมื่อยร่างกายเนี่ยนะครับก็คือการที่นั่งผิดท่านั่งนานเกินไปเนี่ยให้ลุกขึ้นมาขยับขยับตัวบ้างนะครับผมแล้วก็การจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆอีกนะฮะก็อาจจะพักออกไปเดินที่นอกบ้านบ้างนะครับไปดูต้นไม้ดูอะไรต่างๆบ้างเนี่ยนะครับอันนี้ก็อาจจะตั้งเวลาตัวเองว่าทุกๆชั่วโมงนะฮะให้มีการขยับร่างกายนะเดี๋ยวนี้ก็จะมีแอปพลิเคชันนะฮะตั้งเวลาได้ครับทุกชั่วโมงติ้งขึ้นมาหรือตั้ง timer ที่มือถือก็ได้นะครับผมว่าหนึ่งชั่วโมงเนี่ยให้มันติ้งเตือนทีนึงอย่างนี้นะครับทำได้นะฮะเพื่อให้เราได้รู้ตัวว่าตอนนี้ครบละนะครับผมแล้วก็ดื่มน้ำบ่อยๆครับผมดื่มน้ำบ่อยๆแล้วก็อย่าลืมเข้าห้องน้ำด้วยบางท่านนี่ตอนนี้ถึงขั้นที่ติดพันนะครับประชุมที่หนึ่งต่อประชุมที่สองเตรียมงานไปเตรียมการมาเนี่ยฮะ ลืมเข้าห้องน้ำไปเลยหรือว่ารอว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนี่ยมันจะไม่ดีกับสุขภาพท่านนะครับคือต้องนึกภาพว่าคนเราเนี่ยทุกๆอย่างน้อยๆสองชั่วโมงเนี่ยก็ควรจะ ปรับอิริยาบถเข้าห้องน้ำอะไรต่างๆนะฮะพักผ่อนดื่มน้ำบ้างนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเราทำงานที่บ้านกันนานๆขึ้นไปกว่านี้นะครับตอนนี้ก็คือเริ่มเพิ่งเริ่มมาประมาณสักสองสัปดาห์ต่างๆนี่นะครับก็อาจจะหาเปลี่ยนมุมนั่งบ้างครับวันนี้ไปนั่งที่มุมนี้นะฮะหมุนโต๊ะไปมุมนั้นบ้างนะครับเปลี่ยนห้องเปลี่ยนอะไรบ้างเพื่อเปลี่ยนบรรยากาศนะฮะเหมือนย้ายมุมเช่นว่าไปที่ทำงานเรายังแวะไปนั่งทำงานในร้านกาแฟบ้างถูกไหมฮะไปทำงานตรงนู้นตรงนี้บ้างเนี่ยก็เปลี่ยนมุมเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ ถึงเวลาเที่ยงพักเที่ยงก็ต้องทานข้าวนะฮะถ้าไม่ใช่เราคนเดียวเราอาจจะเตือนเพื่อนด้วยว่าเอ้ยเที่ยงแล้วทานข้าวหรือยังนะครับอันนี้พักทานข้าวอาจจะลงตารางตัวเองไว้เลยว่าเที่ยงเนี่ยคือหยุดทานข้าวนะครับผมนะฮะถ้าเราไม่ลงไว้มันก็จะทำงุ่นทำนี่เอ่อทำให้กินข้าวไม่เป็นเวลาอีกนะฮะซึ่ง work from home หลังๆนี่มันจะทำให้ การกินข้าวร่างกายมันจะปั่นป่วนไปเยอะเลยนะฮะก็คือถึงเวลาทานก็ต้องทานนะครับ ช่วงบ่ายๆสายๆอาจจะมีการง่วงมีการต่างๆก็อาจจะหาขนมหาผลไม้เตรียมไว้นะครับเพื่อให้เราได้มีการพักตัวเองขึ้นมาบ้างนะครับแล้วก็เวลาจะออนไลน์คุยกับใครถ้าจำเป็นต้องเปิดกล้องนี้ฮะก็ต้องระวังนิดนึงก็คือเรื่องของเอ่อสภาพของห้องใช่ไหมฮะมันต้องหามุมที่มันอาจจะไม่ไม่รกเลยฮะหรือว่าความเป็นส่วนตัวของท่านเนี่ยท่านอาจจะต้องเอ่อเตรียมจัดพื้นที่นะฮะถ้าเกิดใช้ Microsoft Teams มันสามารถมีฟังก์ชันพวก Blur Background ได้นะครับหรือบางตัวก็จะมีเรื่องของฟังก์ชันของการใส่ภาพพื้นหลังนะฮะซึ่งทำให้คนที่ประชุมเราเนี่ยไม่เห็นว่าข้างหลังเราเนี่ยมีอะไรอยู่หรือมันจะมีใครเดินผ่านไปไหมอย่างนี้นะครับผมก็อาจจะต้องเตรียมไว้ก่อนนะครับ ก่อนจะเปิดกล้องขึ้นมานี่สังเกตตัวเองก่อนนะฮะเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆนะฮะคุณผู้หญิงต่างก็อาจจะต้องเติมแป้งเติมลิปมันนิดนึงเติมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเติมสีปากหน่อยอย่างเงี้ยฮะเพื่อให้มีความสดใสสวยงามให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปิดกล้องเข้าไปนะครับซึ่งอันนี้ก็อาจจะเป็นทิปเล็กน้อยๆนะครับในเรื่องของการที่เรามา work from home นะครับผมนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราทำไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราก็อาจจะเริ่มเริ่มชินนะครับเพราะว่าสิ่งที่เราทำมาทุกวันนี้หลายท่านสังเกตว่าเราทำงานหนักกว่าเดิมอีกหลายเท่านะครับผมคือมันไม่มีเวลาเลิกงานเนี่ยฮะคือท่านก็ทำไปเรื่อยๆนะครับห้าโมงหกโมงทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มเนี่ยนะฮะตื่นเช้ามาบางคนหกโมงปุ๊บก็ ลงมาเปิดคอมพิวเตอร์ทำงานละนะครับสุขภาพสำคัญมากนะครับตอนนี้ก็ในช่วงของ Social Distancing นะครับก็อาจเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่เอามาฝากกันในเรื่องของการทำงานที่บ้านครับ
You're listening to Doctor Supoet's channel, the education technologies worth spreading.